เอาละครับแหมวันนี้ทั้งวันแล้วฝึกทั้งวันแล้วทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับ
ก็ถึงบทสรุปแล้วครับว่าเราจะต้องมาพิสูจน์กันว่าทั้งวันเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง
ครับ
ค่ะ
นะฮะวันนี้จะถ้าเกี่ยวเรื่องของความสมดุล
ครับ
ของร่างกายนะครับโดยที่จับคู่ไปแล้วโดยที่เรานะครับคู่กับจิน
ครับ
นะครับแล้วน้องนะครับคู่กับพี่บัม
โอ้โหแล้ว
นะครับพี่บัม
การเป็นผู้หญิงให้คู่กับพี่ผู้ชายจะไหวอะคะ
กันไม่ต้องกลัว ชีวิตจริงชีวิตจริงมันต้องเจอ ต้องเจอซะก่อนตอนนี้ปลอดภัยกว่านะครับนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
นะปาเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ
ก็เท่าเท่าที่ฝึกมาก็ใช้เท่าที่ฝึกมาแล้วกัน
ได้ครับ คือแล้วอย่างบททดสอบของเราเนี่ยจะเน้นไปที่จุดไหนครับ
จะเรื่องการสร้างความสมดุลนะฮะการคงโครงสร้างที่ดีเพราะว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปขึ้นบนเวที
ครับผม
ใครตกเวทีกันนั้นก็แพ้
อ๋อ เอานี่แค่นี่แค่ถือว่าเป็นพื้นฐานนะ
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแตกแขนงอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธด้วยแต่วันนี้เบสิกก็ขอเกี่ยวกับเรื่องความสมดุลไว้ก่อน
ใช่ครับ วันเดียวไม่พอ
อืม
ครับผม
นะมีทั้งอาวุธมีทั้งกระบองอะไรต่างๆนานาวันนี้เอาแค่เบสิกนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคเลยค่ะ
นะครับ
ทำให้ดีที่สุดน้องกัน
อ่ะเตรียมตัว
ค่ะ
ครับผม
ลุย
สู้ไหม
สู้ค่ะแหม
โอเค
โอเคครับลุยไป
โอเคค่ะ
นอกจากจะเป็นศาสตร์ไว้สำหรับป้องกันตัวแล้ว การฝึกมวยหย่งชุนยังมีประโยชน์อีกมากมาย มวยหย่งชุนทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมอารมณ์ สมาธิ เพราะผู้ฝึกต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ ควบคุมร่างกายให้มีความสมดุลอยู่เสมอ และต้องมีสมาธิเพื่อจับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ อีกทั้งยังช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะร่างกายได้รับการบริหารในทุกส่วน ทำให้ได้ออกกำลังกายและช่วยเรื่องของระบบทางเดินหายใจไปในตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย คลายความเครียดจึงเหมาะกับเป็นกิจกรรมยามว่างสำหรับทุกเพศทุกวัย
ครับอ่ารู้ผลแล้วนะครับว่าการแข่งขันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับน้องกันนะครับถือว่าเสมอละกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะพี่เขาก็ออมมือให้นะแต่ต้องหมั่นฝึกฝนนะครับเพราะว่าแววมาดี
ค่ะ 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 โอ
แวว
ครับผม
เค
มาดีน้องกันแต่ส่วนของเรา
ค่ะ
ครับผม
นะฮะอันนี้
ผม รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยสมดุลยังไม่ค่อยดี เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆอาจจะเคยเล่นประเภทอื่นมา
อ่า
เราสามารถกระโดดไปตรงโน้นตรงนี้ได้แต่พอมวยหยงชุนเนี่ยเราเราจำกัดที่แคบปุ๊บขึ้นมาแล้ว
อ่า
เขาเรียกว่าระยะประชิด
เนี่ยประชิดนะฮะ
ใช่อย่างที่ว่าเออความสมสมดุลหายไปเลยแล้วที่จุดบอดทางซ้ายเนี่ยไม่ถนัดมือซ้ายเนี่ย
ใช่ไหม
นะครับ
โอ้ตายเลยบางทีดันมาดันมาจากท่ายืนที่บอกว่าท่ายืนอ่าหนีบอยู่อย่างเงี้ยมันมันจะช่วยให้ทรงตัวได้ดี
เนี่ย
แต่พอถ้าเกิดเราหลุดจากท่านี้ไปเมื่อไหร่รู้สึกว่าเออมันมัน
ครับ คือจริงๆมันเป็นท่าฝึกไงแต่ว่าถ้าเกิดท่าที่จะเล่นเนี่ยมันต้องเดินเดินด้วยขึ้นขึ้น move movement ด้วยเพราะงั้นมันต้องมีความมั่นคงในการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ
ครับผม
อืม
เรื่องถ่ายเทน้ำหนักก็รู้สึกว่าต้องฝึกอีกเยอะเลยครับ
ประมาณนี้ ไม่เป็นไรครับเราเพิ่งฝึกวันนี้วันเดียวเอง
ครับผม
นะจริงก็ฝึกมาหลายหลายปีแล้วยังไงก็ต้องให้เขาอยู่แล้วครับประมาณนี้แต่ว่าทั้งสองคนวันนี้ถือว่าดีครับน่าภูมิใจนะครับในเรื่องของการ
ครับผม
ค่ะ
ตั้งใจฝึกฝนวิชาวิงชุนมุงวิง
ค่ะ
ได้ครับ
ชุนหยงชุนตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วผมอยากจะถามว่าจริงๆแล้วการสอนหย่งชุนเนี่ยครับอาจารย์ได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับ
ครับ ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับเด็กมีมาหลายคนมากเลย
อืม
นะฮะพัฒนาการสอนด้วยคนนี้ไม่เคยเป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรมาก่อนเนี่ยเรา
จากคนอายุเยอะๆก็มี
มีครับมีเราก็มีประสบการณ์จากการที่เราได้สอนเด็กๆคนนี้แหละ
อ๋อ
อ
หรือได้เป็น
อืม
ืม
ผู้ใหญ่นะครับแล้วเราก็รักในวิชานี้นะครับก็คือว่าอยู่ในสายเลือดอยู่ในกระดูกละนะฮะแล้วมันเป็น
อืม
อืม
อะไรที่ว่ามันเป็นชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
อืมเอ่อแล้วอย่างนี้ครับคนที่เขากำลังจะเริ่มฝึกมวยหย่งชุนเนี่ยครับอาจารย์มีอะไรจะแนะนำหรือจะฝากอะไรครับถึงเขาไว้ไหมครับ
ครับถ้าเริ่มหมู่คุณคุณกับครูบาอาจารย์นะฮะให้เชื่อครูบาอาจารย์ไว้เป็นอันดับแรกเลยบอกอะไรให้เชื่อและให้ทำตามนะครับอย่านอกเกณฑ์นอกเขตนอกรอยไม่ได้นะครับไม่งั้นถ้าใจร้อนมากไปนะคิดว่าตัวเองรู้ดีนะมันไม่ได้แล้วมันจะกักตัวเองทำให้ตัวเองไม่
อืม
อืม
เจริญก้าวหน้าไม่สำเร็จในวิชานี้
อืม
นะครับแต่ต้องมีใจรักมากๆต้องเปิดใจครับต้องเปิดใจไม่ว่า
อืม ต้องเปิดใจ อืมค่ะ
อืม
คุณจะเรียนวิชาอะไรมาก่อนแต่ถ้าคุณต้องการเรียนวิงชุนหรือหยงชุนเนี่ยคุณต้องเปิดใจรับมันเต็มที่
อื
อืม
นะฮะถึงจะดีที่สุดนะครับ
ม
โอ้โหก็นอกจากว่าได้รู้วิชาหย่งชุนที่เคยเคยแต่ได้ยินมาเนี่ยวันนี้ได้
โอ้
ครับ
มาสัมผัสจริงแล้วเนี่ยยังได้แง่คิดดีๆอีกนะน้องกัน
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่การสัมผัสได้คือได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยวันนี้
ครับ
อืม
อืมใช่
เพราะว่ามวยหยงชุนก็อาศัยพลังธรรมชาติด้วย อย่าง
ครับ
อืม
ที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่แรก
ครับ
โอ้โหเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็พี่ๆด้วยนะครับที่มาช่วยเข้าคู่ประลองวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับครับผม
ะ
นะฮะ
อ่าไหนลองดูซิถ้าพื้นฐานลืมยัง
น่ะชอบใช่ไหมล่ะท่าเนี้ยทำได้
เมื่อคุณนิ่งพอคุณจะเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนครับ
ติดตามชมรายการย้อนหลังคลิปเนื้อหาพิเศษที่คุณหาดูไม่ได้ที่ไหน พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมอีกมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท martial warrior ดอท ที วี และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช martial warrior ดอท ที วี